ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับอีกตามเคยนะครับกับพระบ้านๆนะครับของช่องมงคลพระเครื่องนะครับในช่วงยามเย็นๆนะครับ เราก็พบกันใน EP ที่ 52 กันแล้วนะครับ แล้วเราก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับและ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วเราก็ขอฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด EP ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็086นะครับ122 3935นะครับหรือว่าจะเป็น ID Line ก็ 0861223935 ได้เลยนะครับ เรามาดูรายการที่1กันเลยดีกว่านะครับพี่ พอดีตอนนี้ทำป้ายเบอร์โทรขาดนะพี่นะ เดี๋ยวกำลังทำอยู่นะพี่นะ เรามาดูรายการที่1กันเลยนะพี่นะ รายการที่1ครับสวยงามนะพี่นะ ครับเป็นสมเด็จนะครับเนื้อสวยๆเลย นะครับสวยๆเก่าๆนะครับแบบนี้เลย นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรได้เลยนะครับ086 122 3935นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ สนใจรายการไหนนะพี่นะให้โทรให้ทักกันได้เลยนะครับ นะครับมองแล้วเข้าตานะพี่นะชอบใจนะถูกใจนะพี่นะโทรกันได้เลยนะครับรายการที่1นะครับขอ500นะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดเลยนะครับคำเดียวนะครับอันนี้สวยมากนะพี่นะเนื้อสวยๆเลย นะครับ มาดูเนื้อหากันนะครับ เนื้อหาจะชัดแจ่มๆแจ๋วๆอย่างนี้นะพี่นะ ดูไปพร้อมๆกันนะครับถูกใจรายการไหนก็นะครับให้โทรให้ทักกันได้เลย นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ สวยงามนะพี่นะสวยงามเลย นะครับ ถูกใจให้โทรนะพี่นะถูกใจให้โทรนะครับชอบใจให้ทักนะครับถูกใจให้โทร นะครับ เนื้อสวยงามเลยพี่นะ เนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้นะพี่นะบอกปิดคำเดียวนะครับผมเอา500นะครับ ครับไปดูกันต่อนะพี่นะรายการที่3กันแล้วนะครับ ไปดูเนื้อหา นะครับเนื้อหาสวยงามนะครับเนื้อหาสวยงาม นะครับชอบใจรายการไหนก็ให้โทรให้ทักกันได้เลยนะครับให้โทรให้ทักกันได้เลย นะครับ ชอบใจรายการไหนก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ 0861223935 นะครับ วันนี้เราทำป้ายขาดนะพี่นะกำลังทำอยู่นะครับ พี่ท่านไหนสนใจรายการนี้นะครับบอกปิดคำเดียวนะพี่นะผมขอ500นะครับ ครับไปดูกันต่อนะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆกัน นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับสำหรับปิดตารายการนี้นะพี่นะ มองแล้วเข้าตาก็นะครับมาปิดกันได้นะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ สวยๆกันเลยนะพี่นะสวยๆกันเลย นะครับ บอกปิดคำเดียวนะพี่นะผมขอ500นะครับรายการนี้นะครับ แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ มาดูกันต่อนะพี่นะรายการที่5นะครับ ก็จะเป็นหลวง <coughs> พ่อหลิวนะพี่นะ หรือพี่ๆท่านไหนก็เรียกเป็นหลวงปู่หลิวนะครับก็ นะครับแล้วแต่นะครับ สวยๆนะครับ <coughs> เหรียญรูปไข่หลวงปู่หลิวนะพี่นะ นะครับ หลวงพ่อหลิวนะครับสวยๆเลย นะครับ ดูเส้นนะพี่นะโอ้โหปี๊ดเลย นะครับ85นะครับอายุ85นะครับ85พรรษา ดูยันนะพี่นะดูยัน นะครับสวยๆเลยนะครับ รายการนี้นะครับถ้าถูกใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับรายการนี้นะพี่นะปิดบอกปิดนะครับ ขอ500นะพี่นะขอ500นะครับ ครับไปดูกันต่อนะครับรายการที่6นะครับรายการที่6กันเลยนะครับ เป็นหลวงปู่หงนะครับนะครับเป็นเหรียญเจริญพรนะครับ นะครับหลวงปู่หงนะครับเจริญพรหลวงปู่หงนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็นะครับ ทักหาโทรหากันได้เลยนะครับ นะครับ2553นะพี่นะรุ่น25นะพี่นะ โอเคสวยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับ หลวงปู่หงนะพี่นะ500พี่นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะพี่นะ นะครับ สวยๆกันเลยนะครับสวยๆกันเลย นะครับ นี่วัดพระญาตินะครับ พอพานนี่ตอนนี้มีนะครับเนื้อเกินนะครับสวยๆนะครับ ที่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ สำหรับหลวงพ่อกันนะครับรายการนี้นะพี่นะ ผมขอ500นะพี่นะปิดบอกปิดกันเลยนะครับ ไปดูกันต่อพี่นะครับดูกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น หลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนะครับหลวงปู่เอี่ยม นะครับรายการนี้ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นะครับ หลังยัน5นะพี่นะหลังยัน5หลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็ นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ มานะครับ2515นะครับ สวยๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ครับไปดูกันต่อนะพี่นะดูกันต่อเลยนะครับรายการที่9นะครับ รายการที่9กันแล้วนะพี่นะรายการที่แรกที่9แล้วนะ2469นะครับนี่นะครับ มาเป็นเหรียญทองแดงเก่าๆนะครับ นะ หลวงพ่อกันนะพี่นะวัดพระญาตินะพี่นะ เก่าๆเลยพี่นะครับพ.ศ. 2469นะครับดูเหรียญ นะครับกลางใหญ่ท้ายเล็กบนเล็กนะครับ สวยๆอย่างนี้พี่นะครับบอกปิดคำเดียวนะครับ500นะครับผมปิดให้เลยนะครับ500ผมปิดให้เลยนะครับแบ่งปันกันใช้แบ่งปันกันสะสมนะครับ มาดูพี่นะครับ มเหสวนนะพี่นะ สุพรรณบุรีนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับมเหสวนนะครับ นะครับ ชอบใจรายการไหนนะพี่นะให้โทรให้ทักกันได้เลยนะครับโทรกันหาทักหากัน มาดูนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ โทรหาทักหากันได้นะพี่นะ โทรหาทักหากันได้นะครับ สนใจรายการไหนนะครับโทรเข้ามาปิดกันได้นะครับ รายการนี้นะครับผมขอ500นะพี่นะราคาแบ่งปันนะครับแบ่งปันกันใช้แบ่งปันกันสะสมนะครับ เหรียญ หลวงปู่ไข่นะพี่นะ นะครับ หลังด้านหลังเรียบนะครับไปดูห่วงเชื่อมนะพี่นะ ห่วงเชื่อมเห็นได้ชัดนะพี่นะนะครับรุ่นนี้นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆกันเลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ นะครับดูขอบตัดนะครับ ด้านหลังเรียบนะพี่นะด้านหลังเรียบนะครับ ด้านหลังเรียบกันเลยนะครับ ครับไปดูกันต่อนะครับจะเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อ รายการนี้นี่ผมบอกเลยนะครับหลวงพ่อคล้ายนะพี่นะหลวงพ่อคล้ายรูปหล่อ หลวงพ่อคล้ายนะครับ วัดพระธาตุน้อยนะพี่นะ นะครับมาดูเนื้อหากัน นะครับสนใจนะพี่นะโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ0861223935นะครับ หลวงพ่อคล้ายนะครับ สวยๆกันเลยนะครับโทรมาปิดกันได้นะพี่นะ โทรมาปิดกันได้สนใจรายการไหนกันนะ นะครับ วัดพระธาตุน้อยนะครับ แต่พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับรายการนี้นะครับผมขอ500นะครับปิดบอกปิดนะครับคำเดียวเลยนะครับต่อไปนะครับ รายการที่13นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ วัดโคสิตารามนะพี่นะเหรียญนี้นะครับที่เขาหากัน นะครับที่เขาหากัน นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะพี่นะ ดูแล้วชอบใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ นะครับดูขอบตัด นะครับ ไปดูด้านหลังกันนะครับพี่ด้านหลังนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังยันนะครับสวยงามนะครับ นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ รายการนี้ถ้าปิดนะครับผมขอ500นะพี่นะรายการนี้นะครับ หลวงพ่อกวยนะพี่นะ ครับปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวนะครับปิดบอกปิดกันเลยนะครับคำเดียว ครับมาดูกันต่อครับรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมนะพี่นะ รายการนี้นะครับ สวยๆกันเลย นะครับสองกล้องอาจจะไม่ค่อย เห็นนะพี่นะเห็น นะครับ เพราะว่าแสงจะสะท้อนหน่อยๆนะครับ นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมนะพี่นะ นะครับ ไปดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง สวยๆเลยนะครับยันสวยๆเลยนะครับ คมๆอย่างนี้นะ รายการนี้พี่นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับผมขอ500นะครับ บอกปิดคำเดียวนะครับ มาดูต่อไปนะพี่นะมาดูต่อไปกัน นะครับรายการนี้นะครับ สวยงามนะครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อตัดนะครับวัดชายนานะครับ15 กุมภาพันธ์ 18นะพี่นะปี18นะครับ เหรียญจะบุ๋มกลางนะพี่นะ นะครับ นี่ดูเส้นขนแมวนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับโทรหาทักหากันได้เลย 0861223935 นะครับ สนใจรายการไหนนะครับให้โทรให้ทักนะครับ นะครับรายการนี้พี่ นะครับบอกปิดคำเดียวนะครับผมขอ500นะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะเรามาดูสมเด็จกันบ้างนะพี่นะมาดูสมเด็จกันบ้าง นะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบสมเด็จนะพี่นะเรามาดูเนื้อหากันนะครับเนื้อหาสวยงามนะครับนี่ นะครับจัดจ้านเก่าๆนะพี่นะ นะครับเก่าๆกันเลยนะครับพี่ท่านไหนสนใจนะครับ รายการไหนก็ให้โทรหาทักหากันได้นะครับ สวยๆเลยด้านข้างนะครับ ครับไปดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังสวยงามนะครับ บอกปิดคำเดียวนะพี่นะรายการนี้นะพี่ ผมขอ400พี่บอกปิดคำเดียวนะครับ400นะครับ ราคาแบ่งปันพี่นะครับแบ่งปันกันใช้แบ่งปันกันสะสมนะครับ ไม่แพงกันจนเกินไปนะพี่นะ นะครับมาดูกันต่อนะพี่นะมาดูกันต่อนะครับเป็นสมเด็จนะพี่นะ นะครับลงรักปิดทองเลยนะครับ สวยๆเลยพี่รายการนี้นะครับสวยๆเลย นะครับลงรักปิดทองนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับ โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะครับ สนใจรายการไหนก็นะครับให้โทรให้ทักนะครับไปดูด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างสวยงามนะพี่นะด้านข้างสวยงามกันเลยทีเดียว ไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังรักหนาๆนะครับสวยๆนะครับ นะถ้าพี่ท่านไหนชอบนะ โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ 0861223935 นะครับแบ่งปันกันใช้แบ่งปันกันสะสมนะพี่นะ นะครับในอนาคตมีมูลค่านะครับผมบอกไว้เลยนะครับครับไปดูกันต่อนะครับรายการที่18นะครับ รายการที่18สวยๆเลยนะครับสวยๆกันเลยนะครับ สวยๆกันเลย นะครับ สมเด็จเนื้อเก่าๆนะพี่นะมวลสารแน่นๆนะพี่นะ เนี่ยผมบอกเลยเก่าๆแล้วเก่ามากนะพี่นะ เนื้ออย่างเงี้ย นะครับ ถ้าพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ 0861223935 นะพี่นะพิมพ์สวยเนื้อหาดีนะพี่นะด้านข้างนะพี่ ตุบตุบตับตับยุบยุบย่นย่นนะพี่นะมีเปลือกหอยและมวลสาร นะครับ นะมาดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลังมีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเขียวนะพี่นะพร้อมเปลือกหอยเลยนะครับ สวยๆกันอย่างนี้นะพี่นะ บอกปิดกันคำเดียวนะพี่นะบอกปิดกันคำเดียวนะครับ อันนี้มวลสารนะพี่นะ นี่นะครับเป็นติ่งนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่นะมวลสาร นะครับ นะครับรายการนี้นะพี่นะ400บอกปิดเลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหาเข้ามาปิดกันได้นะครับ มาดูรายการต่อไปครับเป็นรายการที่19กันแล้วนะครับมาดูเนื้อเก่าๆกันบ้างนะพี่นะ เนื้อเก่าๆกันนะพี่นะเนื้อเก่าๆสวยๆนะพี่ ดูกันไปช้าๆชัดๆเราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะครับ นี่พี่เก่าไหม เก่าๆอย่างนี้นะพี่นะต้องปิดนะพี่นะ สนใจให้ปิดนะพี่นะถูกใจให้โทรนะพี่นะ ครับไปดูด้านข้างเลยนะครับด้านข้างสวยงามนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังเก่าๆเลยนะพี่นะเก่าๆกัน นะครับ ชอบใจให้ทักนะพี่นะ ถูกใจให้โทรนะครับบอกปิดคำเดียวนะพี่นะปิดคำเดียวนะพี่นะผมเอา400ครับรายการนี้นะครับ ครับมาดูรายการสุดท้ายนะพี่นะวันนี้รายการสุดท้ายของเราวันนี้นะพี่นะสุดท้ายและท้ายสุดนะครับไปดูเนื้อหากันนะครับ เนื้อหาสวยๆนะพี่ รายการสุดท้ายของเราวันนี้เรามีน้อยนะพี่นะมีน้อยมีน้อย นะครับมีน้อยเราก็นะครับตามน้อยนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ท่านไหนที่เข้ามาชมมาดูกันแล้วนะครับ ถูกใจก็นะครับมาโทรมาปิดกันได้นะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างสวยๆกันเลยนะครับ ด้านข้างสวยๆนะครับ ครับไปดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง ด้านหลังเหมือนสังขยานะพี่นะ นะครับดูกัน นะครับถูกใจให้โทรนะพี่นะ ชอบใจให้ปิดถูกใจให้โทร นะครับ400พี่ราคาแบ่งปันนะพี่นะแบ่งปันกันเก็บสะสมแบ่งปันกันใช้นะครับ ถ้าพี่ท่านไหนสนใจรายการไหนก็ให้โทรให้ทักกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะพี่นะ นะครับ วันนี้เราก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่านะครับ และ FC ทุกๆท่านที่ติดตามผมอยู่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เป็นช่องของมงคลนะครับ พระบ้านๆนะครับ ของเราวันนี้นะครับ แล้วก็ขอพี่ๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอกราบขอบพระคุณครับผม ปิดได้ปิดนะครับ